ก็ให้เขาเล็กที่จำตรงนี้
อ้าวสวัสดีครับสมาชิกชาวแอคทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มาทำการจับรางวัลสำหรับคนที่ทาย action มาในเกมของผมนะครับ
เหนื่อยเปียกแล้วเปียกแล้ว
action เฉลยนะครับ action สำคัญก็คือตัวทางซ้ายนะครับทางไหนแล้วว่าจำไม่ได้นะครับ ตัวทางซ้ายที่ให้ทายกันในเกมนะครับ ก็คือมันจะมี action แบบ เวลาตีไปนะครับอ่ามันจะจมพร้อมๆกันนะครับมันจมพร้อมๆกัน อ่าเดี๋ยวปุ๊บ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 แบบนี้นะครับ หัวกับท้ายจะลงเหมือนกัน พร้อมโครงตัว ส่วนตัวทางขวานะครับ เนื่องจากผมถ่วงมาข้างหน้าเยอะนะครับ เวลาจมนะครับ มันจะโครงตัวพร้อมด้วย อ่าทิ้งดิ่งไปข้างหน้าเอาหัวทิ่มลง นะครับ หางจะลงแบบนี้ บางตัว บางตัวมันมันมันจะลงแบบแบบแบบยังไง แบบม้วน นะครับ ม้วนลงแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ่วงมายังไงมันก็ได้เป็นแบบนั้น แล้วแต่นะครับ บางตัวมันก็ลงเฉยๆแบบนี้ แต่บางตัวมันก็ม้วนลงนะครับ แบบเป็นเกลียว
พี่อย่าเล่นนี่
นะครับ สำหรับคนที่ตอบถูกนะครับ เป็นคนแรกนะครับ ก็คือพี่ตุ้มครับ แล้วก็คนที่สอง นักกลม นะครับ คนที่สามดีเจเจ๊กกี้ริมิกนะครับ น้องใหม่ในห้องเรานะครับ แล้วก็คนสุดท้าย ลอกนักรมนะคนนี้ไม่น่าเอามาจับเลยที่จริงนะอ่า อ่าลอกนักกลมนะครับอ่า
ปิ้วปิ้วปิ้
ก็คือน้าเด่นนะครับอ่า
ว
มาช่วยกันม้วน ใส่ เอาไปตุ้มก่อน ปึ๊บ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 
อ๋อนี่
น้าเด่น ปึ๊บ น้าดีเจ ปึ๊บอ่ะน้ากลม ปึ๊บ เขย่าเขย่าเขย่า นะครับ อ่าอ่าเอาเจ้าผู้จับ เจ้าผู้จับยังเห็นหน้าหน่อย ไม่ได้ใครวะ ไม่เคยได้เคย
อย่าบอกนะว่าได้คะแนน โอ
ได้นะเด่นแนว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 
้
นะเด่นนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ร่วมเล่นเกมนะครับสรุปแล้วคนที่ลอกนักกลมคนที่ลอกเพื่อนนะครับ ได้ได้เหนียไปนะครับอยากได้สีอะไร action เป็นแบบไหนนะครับ บอกมาได้นะครับนาเด่นขอบคุณครับ
<laughs>